สุสานเนี่ยฝังอยู่ใต้ดิน ไม่มีใครคิดเลยว่าข้างล่างลงไปเนี่ย คือสุสานของแม่ทัพฮั่น ข้างบนสุสานนั้นเนี่ยนะฮะเป็นศาลเจ้าเทพเจ้าฟ้าผ่าในช่วงที่มีสงครามกลางเมือง ก็มีการขุดค้นเพื่อที่จะหาที่เก็บอาหาร ก็ไปเจอเข้าว่าด้านล่างของศาลเจ้าฟ้าผ่าเนี่ย มีโพรงขนาดใหญ่ สิ่งที่พบอยู่ข้างในก็คือประติมากรรมสำริดจำนวนมาก ซึ่งแม่ทัพคนนี้ได้สั่งให้ทำกองทัพม้าอยู่ภายในสุสานที่ตัวเองนั้นนอนสงบนิ่งอยู่ กองทัพม้านะฮะของบรรดาแม่ทัพในสมัยฮั่น หนึ่งในนั้นคือม้าบินแห่งกานซู่ มีตัวเดียว ในประเทศจีน และอาจจะเป็นตัวเดียวในโลกนี้เสียด้วยซ้ำ
Around the World ภูมิใจนำเสนอ Very Good โปรตีนแผ่นกรอบ ขนมขบเคี้ยวรสชาติดี อร่อย ถูกใจทุกวัย โปรตีนมีประโยชน์มากมายต่อร่างกาย เสริมสร้างกล้ามเนื้อ Very Good ขนมที่อร่อยและมีประโยชน์ ในหนึ่งถุงมีโปรตีนสูงกว่า สามสิบ กรัม มีให้เลือกอร่อย สอง รสชาติ รสคลาสสิก และรสวาซาบิ กรอบ อร่อย ได้ชิมแล้วคุณจะลืมขนมขบเคี้ยวทุกอย่างในโลกไปเลย หนึ่งถุงบรรจุใหญ่ๆเต็มๆถึง แปดสิบ กรัม ราคาถุงละ เก้าสิบห้า บาท พิเศษ สั่งซื้อช่วงแนะนำวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สิบ ถุงในราคาแนะนำเพียง เจ็ดร้อย บาท หรือ ยี่สิบ ถุงเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 หรือ ไลน์ แอท Top Shopping
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ Around the World นะครับจะพาทุกท่านเนี่ยมาพบกับสมบัติชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งบนเส้นทางสายไหมในประเทศจีนนะครับ สมบัติชิ้นนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถ้าผู้คนเดินทางไปท่องเที่ยวประเทศจีนมักจะเห็นอยู่เสมอ สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองจีนเนี่ยเขาจะแบ่งเกรดออกเป็น สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ สาม เอ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญในระดับหนึ่ง สี่ เอ เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญสูงมาก แต่ว่าอาจจะเป็นพื้นที่เล็กๆนะแต่ถ้าเป็น ห้า เอ เนี่ยก็คือของสำคัญเลย สามารถที่จะพาผู้คนเนี่ยเข้าไปชมได้เป็นหมื่นๆคน ก็หมายความว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองจีนเนี่ยรวมเอาทั้งคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และสภาพแวดล้อมของการท่องเที่ยวเข้าไปด้วย สิ่งหนึ่งที่จะเห็นควบคู่กับตัวอักษร สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ เสมอ ก็คือโลโก้หรือว่าตราสัญลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศจีน ม้าบินแห่งกานซู่ ม้าตัวนี้กำลังเหยียบนกนางแอ่น และตัวเองเนี่ยผงาดไปบินนะอยู่ในลักษณะของตัวลอยขึ้นไป แล้วก็อ้าปากหน่อยนึงนะฮะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเหมือนจะมีเป็นขนน่ะนะฮะ แล้วก็ ผงาด นะตัวลอยอยู่บนท้องฟ้าเลย เป็นรูปม้าบินกำลังผาดโผนเลยนะครับ เนี่ยก็คือสมบัติชิ้นสำคัญของประเทศจีน ที่มาที่ไปเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ เขาค้นพบสุสานของแม่ทัพฮั่น ซึ่งเป็นสุสานที่สร้างขึ้นในราว หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ปีที่แล้ว สุสานเนี้ยสร้างที่เมืองอู่เว่ยในมณฑลกานซู่ของประเทศจีน แต่เดิมเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีสุสานอยู่ ทั้งนี้เนื่องจากว่าสุสานเนี่ยฝังอยู่ใต้ดิน ข้างบนสุสานนั้นเนี่ยนะฮะเป็นศาลเจ้าเทพเจ้าฟ้าผ่า
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลเจ้าของเทพเจ้าฟ้าผ่าที่เหลยไถนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ซ่อนสุสานของแม่ทัพ
คือเนื่องจากว่าแถวนั้นเนี่ยนะเป็นทะเลทราย
จางชิวแห่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเทพเจ้าฟ้าผ่าเอาไว้เนี่ยก็เหมือนกับการขอฝนน่ะ ไม่มีใครคิดเลยว่าข้างล่างลงไปเนี่ย คือสุสานของแม่ทัพฮั่น จนกระทั่งในช่วงที่มีสงครามกลางเมือง ระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์พวกก๊กมินตั๋งอะไรเนี่ย แล้วก็มีการสะสมอาหารเพื่อที่จะตุนเอาไว้สำรองเวลาเกิดสงคราม ก็มีการขุดค้นเพื่อที่จะหาที่เก็บอาหารก็ไปเจอเข้าว่าด้านล่างของศาลเจ้าฟ้าผ่าเนี่ย มีโพรงขนาดใหญ่ และทุกคนก็ไปเจอ หลุมฝังศพสุสานของแม่ทัพฮั่นอยู่ที่นั่น สิ่งที่พบอยู่ข้างในก็คือประติมากรรมสำริดจำนวนมาก ซึ่งแม่ทัพคนนี้ได้สั่งให้ทำกองทัพม้าอยู่ภายในสุสานที่ตัวเองนั้นนอนสงบนิ่งอยู่
กองทัพม้านะฮะของบรรดาแม่ทัพในสมัยฮั่น
ก็เหมือนกับจินซีฮ่องเต้ก็จะมีทหารดินเผาใช่ไหมครับ สุสานของหลายๆจักรพรรดิก็จะมีตุ๊กตาทหารตุ๊กตาผู้คนเนี่ยวางไปนะเหมือนกองทัพไปใช้ในโลกหน้า แม่ทัพคนนี้ สร้างเป็นกองทัพม้า มีม้านำหน้าคือม้าตัวนี้ แล้วมีทหารม้ามีรถม้าทั้งหมดเนี่ยจัดอยู่ในรูปแบบของขบวนม้าศึกก็จะสร้างเต็มขบวนเลยนะแล้วก็วางไว้อยู่ในสุสาน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการสำรวจ ออกมาสรุปว่าม้าตัวนี้เขาเรียกว่าม้าบินแห่งกานซู่เนี่ยกานซู่ก็คือมณฑลในประเทศจีนมีตัวเดียว ในประเทศจีนและอาจจะเป็นตัวเดียวในโลกนี้เสียด้วยซ้ำ ไม่เคยพบม้าที่มีลักษณะแบบนี้อีกเลย ทางการจีนก็เลยนำม้าตัวนี้มาเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยว เหมือนกับที่ประเทศไทยนั้นใช้พระปรางวัดอรุณเป็นสัญลักษณ์ของททท.ของจีนก็ใช้ม้าบินแห่งกานซู่ไปที่ไหนท่านก็สังเกตให้ดีนะจะเจอม้าตัวนี้อยู่ทุกที่เลย นี่คือม้าบินที่มีชื่อเสียงที่สุดแล้วก็กลายมาเป็นตราสัญลักษณ์ของประเทศจีนในเรื่องของการท่องเที่ยว ม้าปัจจุบันเนี่ยถูกนำออกจากสุสานที่เมืองอู่เว่ยมาเก็บไว้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์เส้นทางสายไหมที่เมืองหลานโจว เวลาเราไปเที่ยวหลานโจวเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่มีเวลาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนื่องจากว่าจะต้อง ล่องเรือแม่น้ำฮงเหอนั้นไปเที่ยวถ้ำพระปิงหลิง ซึ่งเป็นถ้ำพระที่สวยงาม ทัวร์ส่วนใหญ่จะไม่ได้ไปชม วัตถุชิ้นนี้ที่หลานโจว ผมแนะนำว่าถ้าท่านไปคราวหน้าเนี่ยนะฮะพยายามหาเวลา ไปชมพิพิธภัณฑ์เส้นทางสายไหมที่หลานโจวมั่นใจว่าถ้าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางสายไหมแล้วเนี่ยนะฮะพิพิธภัณฑ์ที่หลานโจวนั้นถือได้ว่าสมบูรณ์ที่สุด เพียงแต่ว่าเส้นทางการท่องเที่ยวที่หลานโจวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีเวลาไปชมพิพิธภัณฑ์ ยังไงก็เรียนเชิญนะครับนี่คือม้าบินแห่งกานซู่ของสำคัญชิ้นหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในยุคของราชวงศ์ฮั่น
เวอรี่กู๊ดโปรตีนแผ่นทอดกรอบรสวาซาบิและรสคลาสสิก ขนมดีมีประโยชน์โปรตีนสูง สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์ ช่วยเราช่วยเกษตรกร ข้าวหอมมะลิและข้าวไรซ์เบอร์รี่ทุ่งกุลาจาก Around the World สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์ ชุดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชิลระดับพรีเมียม ประกอบด้วยมอยเจอไรเซอร์ เซรั่ม และครีมกันแดด สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์